ถ้าผู้ใดคือลุงโอ๊ตกะ ที่ยังบ่มีปุ่มเลือกเพลงเอาหยังกะบ่ต้องตกใจนะครับบ่โดน บ่โดน ถ้าผู้ใดคือลุงโอ๊ตกะ ที่ยังบ่มีปุ่มเลือกเพลงเอาหยังกะบ่ต้องตกใจนะครับบ่โดน บ่โดน เอ้า มันคือมีปุ่มนี่ขึ้นมาแล้ว มีข้อความมาบอกพร้อมว่า เขาแนะนำให้ สอบเสียมันก็อยู่ใต้ถุนบ้านหมดแล้วยังไม่ได้ออกมาอยู่แต่ใกล้ๆนี่แหละครับ ก็มันสิเป็นเพลงลักษณะว่า คงสิบ่ติด เฮาเป็นต้นฉบับของเฮาเองครับ ต่อไปก็พยายามที่สุดที่ต้อง ใส่เสียงตัวเองใส่ข้อความเจ้าของ อาจนี่มีก็เพิ่นได้ผมก็สิขออนุญาตเข้าไปรีมิกนำ ม่วนครับม่วน พอมันขึ้นอยู่ข้าง บ่อป่าสระป่าหน้าบ้าน อาจจะมีน้ำของในสระ โลดที่มีแนวมาเว้าให้ฟังอีกแนวหนึ่งคือ โลด เพลงเสียบหัวพี่ เต้นเอาเนาะ เมื่อตอนมันก็คอมอย่างว่าแล้วเนาะเต้นบ่มีเสียงจังว่าให้เต้น เขาก็ ครับเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ มันหล่อแหลมบางเทื่อเฮาพลาดเนาะ ก็ต้องขอโทษครับหาพลาดไปติด สิทธิ์ผู้ใดก็ได้ ก็แล้ว เราปลูกต้นไม้หลายเราก็ต้องดูแลมันหลาย เห็นไหมครับงานลุงโอ๊ตนะ เจออันนี้ละปุ่มเลือกเพลงได้ มาพี่เด้อมาพี่เด้อ เห็นบ่น้อย โอ้ เพื่อนๆพากัน เฮ็ดอย่างนี้เนาะ กดเลือกเพลงสินะ เว้าสู่ฟังประสบการณ์ อัน เพื่อสร้างความบันเทิง ให้ทั้งเจ้าของให้ทั้งเพื่อนๆ เบิ่งเนาะ ให้ทาง Facebook เบิ่ง ขอให้ผลงานเจ้าดังๆขึ้นไปเด้อ เดี๋ยวต้นไม้มันจะหล่นลงไปนี่นะ มีพอได้เฮ็ดทุกมื้ออยู่ดอกคันสิเฮ็ดนะ คันเมื่อยเฮาก็พักแล้วเนาะ ของ พี่โป่งแมวเป่าน่ะ ม่วนม่วนครับม่วน เดี๋ยวลุงโอ๊ตจะขออนุญาต หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อเด้อสวนลุงโอ๊ตกับ ยังหน่อยสะป่าหน้าบ้านครับ ลุงโอ๊ตได้มาลอยกระทงได้ กระทงหลงทางครับ พี่โป่งทั้งนั้นล่ะผมว่านะสร้างให้ ลุงโอ๊ตผู้หนึ่งเด้อ ที่ได้ ถ้าตัดมันก็จะล้ม ต้องดึงไว้ด้วย สังเกตต้นนี้มันเอ็นไปตามเห็นไหมนี่ ทุลักทุเลจังเลยเด้อ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ใส่ของตัวเองนั่นแหละครับ ออกมาเลย บ่มีเพลงเฮาก็ เว้าเอา แต่ก็ ย่านพลาดอยู่ ระวังอีหลี เพราะว่าบ่อยากไปละเมิดเพิ่น เพิ่นจดของเพิ่นไว้เนาะ เฮามีของเฮา เฮาใส่ของเฮา หมู่ได้รีมิกซ์นำ ขอให้คุณลุง มีผลงานออกมาอีกนะครับ บ่แม่นเพลงล้าหลังนี่ เป็นเพลงที่ติดกระแสพอสมควรเลยครับ เฮาก็เลือกเอาว่ามันเหมาะกับเจ้าของ ทั้งหยงทั้งหญ้าก็ยาว ยังบ่ทันได้ตัด ก็บ่เป็นหยังครับ เอาไว้หั่นละ บ่หนีไปไสหรอกหญ้าน่ะ อยู่หม่องเก่ามันนั่นล่ะ ขอบคุณคุณลุงครับ ที่สร้างรีมิกซ์งามๆ ม่วนๆ สนุกๆ เฮาแสดงว่าระดับหนึ่งแล้ว ผ่านระดับหนึ่งขึ้นมาแล้ว ว่าซั่น ก็เลย ดีใจหลายเดี๋ยวนี้ เพราะว่าอิหยังรู้จักบ่ ต้องก่อนบ่รู้ว่าเพื่อนๆ ได้เบิ่งคลิปลุงโอ๊ตบ่ คลิป แปลกๆ ใหม่ๆ ขึ้นมา โดยมีเพลง ที่แนะนำตามนี้ว่าซั่น ระบบเพิ่นก็ยังบ่ให้เพลง เฮาว่าคิดไปทางที่ดีเด้อนี่ คือทางบวก คิดเข้าข้างเจ้าของว่า เออ ฮกหลายบ่เหนียว ทำความสะอาดรอบๆ สระนี่ครับ ไปเล็กๆ น้อยๆ ไป หม่องใดแห้ง หม่องใดบ่เป็นตาเบิ่ง เฮาก็ ตัด เอา เดี๋ยวจะขออนุญาตเดิน มันหล่อแหลมบางเทื่อเฮาพลาดเนาะ ก็ต้องขอโทษครับ หาพลาดไปติด สิทธิ์ผู้ใดก็ได้ ก็แล้ว ก็เลยได้ม่วนเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็เลยดีใจ ก็เลยมาเว้า ป้าหนองว่าหยังก่อน น้ำป้าหนอง ก็ต้องขอพัก การออกกำลังปั่นจักรยานตอนเช้า เพราะว่า ออกไปปั่นหลายมื้อ ของ พี่โป่งแมวเป่าน่ะ